เครื่องกรองน้ำ Kangzen ชวนคุณดื่มน้ำเพื่อสุขภาพที่ดี ยี่สิบสอง มีนาคมนี้พบกันที่จังหวัดขอนแก่น กับแคมเปญเครื่องกรองน้ำ Kangzen ให้คุณดื่ม Healthi-Zen ฟรีตลอดปี พบกับโปรโมชั่นพิเศษตลอดช่วงแคมเปญซื้อเครื่องกรองน้ำ Kangzen Silver Nano Alkaline Plus หนึ่งเครื่อง รับฟรี ผลิตภัณฑ์ Healthi-Zen สิบสอง กล่อง มูลค่า สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ซื้อเครื่องกรองน้ำ Kangzen Silver Nano หนึ่งเครื่อง รับฟรี ผลิตภัณฑ์ Healthi-Zen หก กล่อง มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เลือกซื้อไส้กรองชิ้นใดก็ได้ ครบ สอง ชิ้นภายในบิลเดียวกัน รับฟรี Kangzen Beauty Colloid Boss สองชิ้น มูลค่า สี่ร้อยสามสิบ บาท เลือกซื้อไส้กรองชิ้นใดก็ได้ ครบ สาม ชิ้นภายในบิลเดียวกัน รับฟรี Kangzen โปรจีน หนึ่ง ชิ้น มูลค่า ห้าร้อยสิบห้า บาท เลือกซื้อไส้กรองชิ้นใดก็ได้ ครบ สี่ ชิ้นภายในบิลเดียวกัน รับฟรี Kangzen Krill Oil หนึ่ง ชิ้น มูลค่า แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เริ่ม หนึ่ง มีนาคมนี้ พร้อมกันทั่วประเทศ พิเศษ พร้อมกับกิจกรรมโรดโชว์ แชร์ความรู้และเทคนิคปิดการขายแบบมืออาชีพ โดยคุณสุภเลิกชนมนัส ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ พบกันที่โรงแรมพูแมน จังหวัดขอนแก่น